สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจากนิสสันนอน้ำนะคะนิสสันเอลิสสาขาเกษตรวันนวมินทร์ต้องยินดีต้อนรับพี่คูณกับพี่อีนะคะ ที่วันนี้มาออกรถกับเราตัวนี้จะเป็นนิสสันคิกรุ่น V เหตุผลในการเลือกใช้รุ่นนี้ค่ะพี่ทำไมถึงไม่เป็นตัว VL ตัวท็อปหรือ Autech อะไรประมาณนี้
หมายถึงว่าไม่เป็นคิกรุ่นที่สูงกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ เหตุผลทำไมถึงเลือกตัว 800,000 กว่าตัวนี้
อ๋อ
สำหรับพี่
เพราะว่าตัว นี้เนี่ยก็คือนั่นแหละตัวท็อปบางตัว
ค่ะ
การใช้งานบางตัวเราก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้จำเป็นในการใช้งานค่ะ
แล้วก็ แต่ว่ามันก็จะมีตัวล่างๆที่มีฟังก์ชันที่เราอยากได้แล้วมันไม่มีตัวนี้กำลังตอบโจทย์กำลังดี
ค่ะก็คือในเรื่องของราคาด้วยไหมพี่ราคาก็น่ารักเนาะ
ราคาก็ถือว่าโอเคแล้วก็เรียกว่าได้ดีลจากที่นี่
ค่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยพี่ walk in มาปุ๊บ test drive ปุ๊บจองเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าด้วยพี่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันด้วยพี่ผู้หญิงพี่อีใช้อเมร่าอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหตุผลในการเลือกสีบอลเงินนะพี่ตัวนี้เป็นสีที่สวยมากเลยนะอ๋อทำไมถึงเลือกเป็นสีนี้คะพี่
ให้ผู้หญิงตอบให้คุณผู้หญิงตอบดีกว่า
อ๋อคุณภรรยาเป็นคนเลือก
อ๋อ ใช่ค่ะคือสีบรอนซ์เงินจริงๆแล้วว่ามันเลอะฝุ่นเลอะอะไรจะดูไม่ค่อยออกรักษาง่าย
อ่ะ อ๋อหลบซ่อนได้หลบซ่อนได้
เออถ้า ใช่เพราะถ้าเกิดเป็นสีขาวอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดเวลาเปิดเวลาจับอะไรเงี้ยค่ะจะเห็นรอยอันนี้ยังพอกลมกลืนได้นิดนึง
ค่ะ โอ้โหนะคะ
แล้วก็เพิ่มความเขาเรียกเพิ่มความปลอดภัยความสว่างอะไรเงี้ยค่ะเวลากลางคืนถ้าเราสีเข้มไปก็อาจจะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่
รถมองไม่เห็นเราอะไรเงี้ย
อ่าฮะก็สิทธิ์เต็มที่เลยของพี่ๆทั้งสองท่านนะคะ
เพราะจริงๆเดิมทีอยากได้สีน้ำเงินเหมือนกับรถตัวอย่างแต่ว่า
ตัวอย่าง
อย่างที่เขาบอกกลางคืนมันอาจจะมืด
ค่ะ
ครับก็เลยเอามาจบที่ตัวนี้
ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานด้วยนะคะก็พี่ๆก็รับรถคันนี้ไปก็ใช้สิทธิ์เต็มพิกัดเลยได้สิทธิพิเศษทั้งสิทธิข้าราชการนะคะสำเนาเล่มรถเก่าดอกเบี้ย
ครับ
0% แล้วก็ในเรื่องของ safe safe ด้วยแล้วก็ maintenance ฟรีพี่มาเข้ากับทางน้ำหรือพี่ใกล้บ้านตรงไหนเดี๋ยวน้ำบริการหลังการขายให้ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เป็นลูกค้ากันขออนุญาตแนะนำเพื่อนฝูงมาให้น้ำนะคะ
ครับ ยินดีครับ ครับผม
พบกับน้ำได้ที่นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ